ฟ้ายังมีตา ที่ฟ้านำเธอมาร่วมทางอยู่กับฉัน
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาอยู่กับชาวม หกทับ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาพูดถึงความรู้สึกที่อยู่โรงเรียนนางรองมา หก ปีนะคะ เชิญตัวแทนพูดคุณป๊อปค่ะ
ก็แบบว่า
ก็มีความรู้สึก ก็มีความรู้สึกว่าโรงเรียนของเราเนี่ยน่าอยู่ครับ คุณครูใจดีทุกคน ก็โรงเรียนเราพัฒนาขึ้นมาเยอะครับ ส่วนผมจากเด็กที่ไม่ค่อยมีความรู้ตอนนี้มีเยอะมากครับ แต่ก็ขอบคุณครูอาจารย์ทุกคนครับที่สั่งสอนพวกผมมาเป็นอย่างดีทำให้มีความรู้ ครับครูสมเกียรติครับครับครับ
ก็ขอส่งต่อความรู้สึกอีกสักท่านนะคะ เชิญคุณไอค่ะ
เอ้ย ตั้งแต่ผมมาอยู่โรงเรียนนี้ รู้สึกว่าดีเหลือเกิน โรงเรียนนี้ ถ้าผมรู้อย่างหลายๆอย่าง ก็มื้อนี้ก็จบแล้วเนาะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่าน โดยเฉพาะอาจารย์วินัย ที่ไปวิ่งไล่ผมทุกเช้า ให้ผมมาเข้าเรียน ขอบคุณครับ
สำหรับพวกเราชาวหกทับสิบเอ็ดก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณพาโลง ขอบคุณคุณครูทุกท่าน คุณครูฝ่ายปกครอง ที่คอยลบคิ้วให้พวกหนูตอนเช้าๆมาโรงเรียนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูศิริกูลที่ช่วยยึดถุงเท้าหนู ทำให้หนูไปซื้อถุงเท้ายาวแล้วมาให้หนูใส่ แล้วทำให้หนูขาวขึ้นค่ะ
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจ